สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้งามนะคะ สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆดูสิน่ารักเลยเนาะตอนแรกมีนา Channel ดูแรกๆก็คิดว่าช้อนเงินช้อนทองนะคะ ไม่ใช่นะคะเขาชื่อว่า มหาเฮงค่ะ ต้นมหาเฮงตอนนี้ ตลาดกำลังต้องการนะคะกำลังมาแรงเลยค่ะ นิยมปลูกไว้ไม่ว่าจะเป็นตามร้านนะคะเพื่อนๆ หรือว่าตามบ้านนะคะ เพราะว่าชื่อของเขาอะค่ะมีมงคลนะคะ ใครปลูกไว้เนี่ยเขาก็จะทำมาค้าขึ้นนะคะ เป็นมงคลมากเลยนะคะ ต้นมหาเฮงเนี่ยเขามีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วเขาก็มีหนามด้วยจะให้เพื่อนๆเห็นเนาะโค้ดได้ไหมคะนี่นะคะ มีหนามอยู่ซอกใบนะคะ และเขาจะมีดอกเป็นสีขาวนะคะ ดอกมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ ดอกเป็นสีขาวแล้วก็จะมีผลด้วย ผลก็จะเป็นสีแดงแล้วก็จะเป็นสีดำนะคะ เนี่ยค่ะ บางคนจะเข้าใจผิดนะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ราคาก็ยังไม่ได้แรงมากนะคะ ต้นขนาดนี้ต้นใหญ่กระถาง 11 นิ้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะคะมีนา Channel เห็นที่เขาขายใน Shopee Lazada ค่ะ ต้นอยู่ประมาณแค่นี้เองอะค่ะ แค่นี้เองก็ 120 บาทแล้วนะคะ 150 บาท 100 กว่าบาทอะค่ะ แต่ว่าต้นไซส์เขาจะเล็กอะค่ะเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยเขาก็เอาไปปักชำกันแล้วนะคะ กิ่งนี้เขาก็ไปปักชำกันแล้วนะคะ ก็ขายเป็นราคาหลักร้อยนิดๆ120 150 ต้นๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมาอยู่ใกล้กับช้อนเงินช้อนทองนะคะ พอเอา น้องมหาเฮงนะคะ มาอยู่ใกล้ๆช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทองก็ drop ไปเลยนะคะ ช้อนเงินช้อนทองว่าสวยแล้วนะคะ นี่นะคะ ใบแข็งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นช่อดอกเหมือนกับมหาเฮงนะคะ นี่นะคะ มหาเฮง นี่ตอนแรกมีนา Channel ก็จำผิดจำถูกค่ะ จำเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นที่เขาเอามาเสียบยอดนะคะ อย่าง ช้อนเงินช้อนทองด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาเอามาเสียบยอดนะคะ เราก็ซื้อเข้ามาทั้งแบบที่เสียบยอด แต่ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เราต้องเลี้ยงเขาไปสักพักหนึ่งเขาก็จะมีความโตนะคะ โตสูงด้วยนะคะ แต่ข้อเสียนิดนึงของเขาก็คือต้องระวังหนามนะคะ ที่อยู่ตามซอกใบค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นมหาเฮงนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ต้นไม้น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ